ปาดอีพ่ออีแม่อาโวคาโด ลูกส่งมาให้ขอบใจมากนะลูกนะ อ่า ดูกล่องพัสดุ ห้ากิโลให้เขาเจ้าแบกมา <laughs> Thank you thank you อร่อยมากเลย เมื่อวานสามกิโลเมื่อวานสามลูก มื้อนี้ห้ากิโลเอาลงไป แซ่บสนั่น มามาพี่น้องแซ่บสนั่นพะนะ สามบ้านแปดกิโลรวมกัน โอ้โหบ่ธรรมดา ขอบใจมาก ลูกส่งมาให้อันหนึ่ง จักพันธุ์อิหยังบ่จักพันธุ์ อันนี้พันธุ์พื้นเมือง อันหนึ่งพันธุ์แฮดอีกอันหนึ่งพันธุ์อะไรชื่อภาษาอังกฤษ จำไม่ได้ ต้องขอบใจลูกมากๆ แม่ได้ชิมแล้วอร่อย มันสุกสามลูก เขาคงจะเผื่อเก็บมาเผื่อสุก ทีหลังแล้วมั้ง นี่นี่คือลังใหญ่ห้ากิโลแล้วก็อันนี้คือลังเล็ก สามกิโล มาเมื่อวาน อันนี้เพิ่งมาห้ากิโล แม่ก็เลยชิมซะเลย อร่อยหวานมันพี่น้อง อาโวคาโดมาอีสาน ดิฉันกสินุทางเอาเมล็ดพันธุ์เพาะอีกแล้ว โอ้โห